บนชายแดนใต้แห่งนี้ซ่อนงานหัตถศิลป์ที่เกือบเลือนหายไป แต่มันยังคงโบยบินอยู่กลางฟ้าแห่งปัตตานี ว่าวที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ภูมิปัญญา และความเชื่อที่สืบทอดกันมากว่า 100 ปี
ตั้งแต่ผมจำความได้ ไม่มีใครทำได้ ไม่เคยเห็นใครทำ
ต้องบอกเป็นว่าวยุคแรกๆของตั้งแต่ศาสนาอิสลามเข้ามาในพื้นที่ เป็นตัวแรกที่ว่าวอื่นๆตัดทอนมาอีกทีหนึ่ง
มีคำกล่าวว่าเป็นว่าวที่เกี่ยวกับการทำนายสภาพอากาศ ลายว่าวแต่ละลายบ่งบอกถึงความหมายแห่งวัฒนธรรม และเหตุใดจึงใกล้สูญหาย
ทำทำไมในเมื่อสุขภาพมันไม่ไหวแล้วทำทำไม
ติดตามมันครับกับเรื่องราวของว่าวเบอร์อามัส งานหัตถศิลป์ที่โบยบินอยู่บนฟากฟ้าแห่งปัตตานีครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดปัตตานี เมืองเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยพหุวัฒนธรรม ทั้งมาลายู จีน พุทธ และอิสลาม ที่อยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียว มานานกว่า100 ปีครับแต่ในท่ามกลางวิถีชีวิตที่มีความหลากหลายนั้นนะครับ ยังมีหัตถศิลป์ชิ้นหนึ่งที่เกือบจะเลือนหายไป นั่นคือว่าวเบอร์อามัส ว่าวโบราณที่ไม่ได้แค่สวยครับ แต่มันมีความหมายมากกว่าที่หลายคนเคยรู้ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชุมชนบลูกาบายะ ตำบลตะลุบัน อำเภอสายบุรี ที่นี่คือเมืองท่าชายฝั่ง ที่ผู้คนผูกพันกับท้องทะเล วิถีประมงที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ที่นี่คือชุมชนที่ยังมีว่าวเบอร์อามัสครับ และนี่คือบ้านของครูไวโรจน์ครับ หนึ่งในคนไม่กี่คนที่ยังสืบสานรักษาศิลปะหัตถกรรม การทำว่าวเบอร์อามัส และได้รับการยกย่องเชิดชูจากสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน หรือซาสิทธิ์ให้เป็นครูช่างศิลปะหัตถกรรม เมื่อปีพ.ศ. 2566 เพื่อมุ่งให้ผลงานศิลปะหัตถกรรม มรดกทางภูมิปัญญาที่สะท้อนพหุวัฒนธรรมไม่เลือนหายไปครับ ครูไวโรจน์ครับคำว่าเบอร์อามัสเนี่ยครับแปลว่าอะไร แล้วว่าวเบอร์อามัสเนี่ยครับต่างจากว่าวทั่วไปยังไงครับ
เบอร์อามัสแปลว่าทองหรือเปล่งประกายทอง ซึ่งเป็นภาษามาลายูกลางนะถ้าเกิดเป็นภาษาพื้นเมืองของสามจังหวัดก็จะเรียกเบอร์มะเบอร์มะ
เบอร์มะ
เบอร์มัสมัสมัสคือทองเบอร์มะเบอร์คือเปล่งประกายทองว่าวเบอร์อามัสมีความต่างจากว่าวชนิดอื่นๆของภาคใต้ เพราะว่าว่าวเบอร์อามัสเนี่ยมีจำนวนซี่เยอะต้องบอกเป็นว่าวยุคแรกๆของตั้งแต่ศาสนาอิสลามเข้ามาในพื้นที่เป็นตัวแรกที่ว่าวอื่นๆตัดทอนมาอีกทีหนึ่งอย่างเช่นว่าววงเดือนก็ตัดทอนมาจากเบอร์อามัสว่าวนกว่าวคูจิงทั้งหมดคือตัดทอนมาจากเบอร์อามัสหมดเลย ลักษณะพิเศษอีกอย่างนึงคือถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นว่าวของเจ้า ว่าวใช้ในราชสำนักพื้นถิ่นมาลายูเนาะ เพราะฉะนั้นมันเลยมีความต่างกับว่าวชนิดอื่นๆซึ่งว่าวชนิดอื่นใช้ไม้ไผ่นิดหน่อย 4-5 ซี่แต่เบอร์อามัดนี่ใช้20กว่าซี่
โอ้โห
ซึ่งเป็น ว่าวที่ใช้ไม้ไผ่เยอะมากแล้วสามารถขึ้นได้จริงๆ
ลายว่าวแต่ละลายนะครับสื่อถึงอะไรครับ
ต้องบอกว่าเป็นลายเฉพาะถิ่นเนาะมันเป็นลายพืชในตระกูลพื้นเมืองของปัตตานีเช่นปัตตานีติดกับอะไรติดกับทะเลมีภูเขาไม่มีและพืชในพื้นเมืองของปัตตานีมีอะไรบ้างในทะเลมีอะไรมีสาหร่ายบนภูเขาของปัตตานีมีอะไรบ้างผักกูดเขาก็จะหยิบพืชในพื้นเมืองนี่แหละมาสร้างเป็นลาย
โดยที่ลักษณะของลายว่าวนี่ครับจะต่างจากลายไทยครับซึ่งลายไทยครับส่วนมากก็จะเป็นลายกระหนกจะมีลักษณะเรียวแหลมคล้ายเปลวไฟแต่พอมาเป็นลายพื้นถิ่นมาลายูนะครับไม่ว่าปลายเส้นเนี่ยครับจะขึ้นสูงแค่ไหนก็จะงอลงมาแล้วก็จะมีปรัชญาของศาสนาเข้ามาแทรกครับ ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเสร็จ
เฉลี่ยต่อตัวก็ขึ้นอยู่ขนาดและรายละเอียดของตัวลายถ้าเกิดเมตรครึ่งเนี่ยเสร็จสรรพทั้งหมดน่าจะประมาณ3อาทิตย์แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเพื่อให้ได้ขึ้นก็ไม่เกินอาทิตย์
เหตุใดที่ว่าวเบอร์มัสนะครับถึงกลายเป็นงานหัตถศิลป์ที่คิดถึงที่ใกล้สูญหายครับ
เบอร์อามัดเนี่ยเป็นว่าวที่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเฉพาะเท่านั้นที่สามารถทำได้เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นว่าวของในวังเนาะในวังแหลมมาลายูเนาะเพราะฉะนั้นช่างทั้งหมดที่ทำเบอร์อามัดเนี่ยก็จะเป็นช่างที่อยู่ในวังในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยก็มีท่านพ่อคนเดียวที่รับช่วงมาจากทวด ส่งต่อมาแล้วก็ด้วยความที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นว่าวที่ไม่ใช่ว่าวอื่นนะมันไม่ใช่ว่าวแบบทั่วไปอะถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่ได้รับและพ่อไม่อยู่ขึ้นมาว่าวตัวนี้ก็จะสาบสูญไปในโลก
ทำไมครูถึงสืบสานต่องานหัตถกรรมการทำว่าวเบอร์มัสครับ
คือตอนนั้นย้อนไปนิดนึงคือ ตอนนั้นคือท่าน เป็นต้อเนาะ ตอนนั้นคือเป็นต้อแล้วแบบไม่เห็นแล้วอ่ะก็ยังทำว่าวอยู่ซึ่งณตอนนั้นเรารู้สึกว่า คือมันชวนให้คิดอะนะว่าทำไมตาพ่อไม่เห็นแล้วก็ยังทำอยู่ได้เลยเพื่ออะไรทำทำไมคือเราก็นั่งดูแล้วก็นั่งไม่เข้าใจแล้วก็เริ่มทบทวนเรายังมีสิ่งที่ดีอยู่ที่เหลืออยู่ที่เดียวของโลกอะต้องบอกของโลกเนาะถ้าเกิดพ่อหยุดเล่นเราณตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจเนี่ยถ้าเกิดเป็นอยู่อย่างเงี้ยวันหนึ่งมันต้องหายแน่นอนอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดชนวนว่าเฮ้ย เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับแบแบอามินะครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่มีลูกมาสานต่อ
ผมก็ปลื้มใจนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมหวงมากตอนที่ว่าสมัยลูกยังเล็กๆอยู่ ผมก็กลัวมันไม่มีใครสานต่อแน่นอนแต่ผมเสียสักคนหนึ่งเนี่ย ผมว่าจบเบอร์บรามัดจบแน่นอน เพราะว่าตั้งแต่ผมจำความได้ ไม่มีใครทำได้ผมว่าผมมีความหวังแล้วผมปลื้มใจมากๆครับ
ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่หาดวาสุกรีครับ ก็บริเวณหาดนี้ครับก็จะเป็นจุดที่จะมาเล่นว่าวกันครับ
นี่เขาเรียกว่าชักว่าว ไม่ใช่ว่า ภาษาบ้านเขาเรียกว่าชักว่าวนี่แหละภาษาบ้านเขาว่าไปชักว่าวกันแบบนี้แหละ
ได้ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อยากีครับ
ยากีนะ
ครับ
เดี๋ยวยากีจะมาสอนการชักว่าวนะครับ
ครับ
ชักยังไงครับ
อันนี้ชักโยกไปเลย
ยกยังไงนะจับยังไงครับเนี่ย
จับอย่างนี้เลยจับนี้แล้วก็เอาบนมือแตะนั่นแหละขอให้ตึงเชือกก่อน
ครับ
เอาว่าวให้ตรงก่อน
พอให้ตรง
นั่นไม่ต้องนั่นแหละ
ลมเริ่มมาครับ
หนึ่ง สองสามเอา
แต่เราอย่าหยุดเราต้องวิ่งก่อน วิ่งเพื่อให้เส้นมันตึงที่สุด พอมันตึงที่สุดเท่าที่เขาจะไม่ไหวแหละเขาก็จะปล่อยทีนี้มันก็จะดัน มันจะดี
ต้องให้ตึง
ใช่แต่ถ้าเราโยนพร้อมกันกับวิ่ง มันจะไม่ขึ้น นอกจากช่วงเทศกาลว่าวที่มีลมจริงๆนี่เขาจะแต่งอยู่อย่างนี้แหละจนกว่ามันจะขึ้นพอมันขึ้น ข้างขึ้นแบบโอเคก็ล็อก ว่าวตัวใหม่จะมีปัญหากับตรงนี้แหละฮะ
โดยเราครับสามารถรับรู้ว่าว่าวของเราครับอยู่ส่วนไหนของท้องฟ้าได้ด้วยแอกครับซึ่งเมื่อก่อนจะทำจากไม้หวายและใบหวายแต่สมัยนี้นะครับจะทำด้วยริบบิ้นติดที่ส่วนหัวของว่าวแล้วแอกครับจะส่งเสียงในเวลาที่ว่าวครับลอยติดลมบน สิ่งที่ผมได้สัมผัสในวันนี้ทำให้ผมมองว่าวไม่เหมือนเดิมเลยครับ ว่าวมันไม่ใช่แค่การละเล่นในช่วงฤดูร้อนเพราะที่นี่ครับเขาใช้ว่าวดูทิศลมดูฝนดูฟ้าลายที่วาดนะครับไม่ได้วาดตามใจนะแต่ว่าตามความเชื่อและหลักศาสนาและเหตุผลที่ใกล้สูญหายก็เพราะคนที่ทำได้แบบนี้ครับมีน้อยลงทุกที ที่สำคัญครับ เพราะการสนับสนุนของซาสิทธิ์จึงทำให้เราครับได้มีโอกาสได้มาพบเจองานศิลปะหัตถกรรม ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักแบบนี้
ตั้งแต่เราถูกยกย่องเป็นครูช่างของศาสิทธิ์เนี่ยทำให้เป็นเครดิตเนาะเป็นชื่อการันตีว่าคนที่อยู่ในศาสิทธิ์เนี่ยคืองานทุกชิ้นเนี่ยที่สุดของเมืองไทยแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่าที่สุดของเมืองไทยเนี่ยมันสามารถที่จะต่อยอดอะไรต่างๆได้อีกเยอะแยะไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ศาสิทธิ์เข้ามาเชิดชูเนี่ยมันทำให้คนทำงานงานศิลปะอย่างเราเนี่ยมีกำลังใจการก้าวต่อไปนะครับเพื่อให้งานหัตถกรรมบ้านเราเนี่ยยังคงอยู่และสามารถที่จะไปต่อระดับประเทศต่างประเทศหรือแม้กระทั่งให้ทั่วโลกได้เห็นว่า งานหัตถกรรมของไทยเราเนี่ยคือสุดยอดขนาดไหนครับ
นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของว่าวเบอร์อามัส มันคือศิลปะที่บอกเล่าวิถีชีวิต ความเชื่อ และรากวัฒนธรรมของคนที่นี่ ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาของล้ำค่าแบบนี้ ก็อาจหายไป เหมือนว่าวที่ลอยไปไกล จนไม่มีใครดึงกลับมาได้ทันครับ และว่าวเบอร์อามัสนั้นนะครับ ก็คือหนึ่งในงานหัตถศิลป์ที่มีคุณค่าจริงๆ ที่ผมอยากให้ทุกคนนะครับได้รู้จัก เหมือนที่ผมได้รู้สึกในวันนี้ และบางทีอะครับแค่เรารู้จักมันมากขึ้น สัมผัสมันสักครั้งก็อาจเพียงพอแล้วครับ ที่จะช่วยให้ว่าวเบอร์อามัส ยังคงโบยบินอยู่บนฟ้าแห่งปัตตานีต่อไป ถ้าทุกคนอยากช่วยให้ว่าวเบอร์อามัส และงานหัตถศิลป์แบบนี้อยู่ต่อไป สามารถร่วมส่งเสริมสนับสนุนงานหัตถกรรมไทย และดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ sasit.or.th และ Facebook ของสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย องค์การมหาชนได้เลยครับ และนี่คือเรื่องราวของว่าวเบอร์อามัส งานหัตถศิลป์ที่บินได้แห่งปัตตานีครับ